ครับ ชิงช้าสวรรค์ครับ ตอนนี้นางงามนั่งชิงช้าสวรรค์นะครับ โอ้สบายมากเลยนางงามรู้สึกจะอารมณ์จะ เออแบบนี้น้องพันธุ์สบายเดี๋ยวจะวันหลังจะพาน้องพันธุ์มานะครับ ตอนนี้นางงามกำลังนั่งโยกชิงช้านะครับ
น้อง น้องพันน้องแพรวน้องพิมพ์
เออน้องพันธุ์น้องแพรว เออเห็นไหมชิงช้าสูง
น้องพันน้องแพรวน้องพิมพ์
น้องพันธุ์น้องแพรวน้องพีม น้องอิงน้องเอิงออโต้เดี๋ยวจะพามาหมดเลย
น้องออโต้อิงอิง น้อง
เออ
น้องอิงอิงออโต้น้องพันน้องพิมพ์
เออ เออนะ
น้องแพรวพี่พิง
เออนะ
พี่พิงเล่นอย่างสนุกเลย